อืม เจ้าขาวเจ้าฟ้านะคะ รักกันดีรักกันดีไหนยายดูที่น้ำมีไหมน้ำโอเค น้ำนะ ข้าวนะคะ อ่า แต่สำหรับนะพี่นา มันมันมันเป็น แบบฉบับของบ้านสวนฟาร์มเนาะคนอื่นยังไงไม่ทราบอาจจะไม่เหมือนกันนะ ถ้าอ่า กรงไหนที่เขามีลูกอ่อนนะ มีลูกอ่อน พี่นาก็จะไม่ใส่ผักแล้วก็ผลไม้ให้นะคะ จะให้แต่ของไอ้พวกขนมปังอะไรพวกนี้นะ มิลเลตอะไรพวกนี้อะไรแห้งๆนะ อะไรที่เป็นผลไม้พี่นาจะไม่จะไม่ให้เขานะ อย่างก็วัน สวัสดีค่ะ พบกับพี่นาอีกแล้วนะคะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ พี่นาจะพาพี่ๆน้องๆนะคะ มาชมนกหงส์หยกของพี่นาเนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ชมแต่นกชมแต่นกนะ พี่นาคิดว่าคนที่ชอบนกรักนกเหมือนพี่นาคงไม่เบื่อเนาะ วันนี้พี่นาจะพาพี่ๆน้องๆไปดู อ่า เจ้าลูกป้อนนะคะ พี่น้องตระกูลก้อนเมฆ หิมะ ที่พี่นาเลี้ยงไว้นะ ตอนนี้เขาโตมากแล้วเนาะ และพี่นาได้ย้ายเขาเนี่ย ไปอยู่ในบ้านนกนะ รวมกับพี่ป้าน้าอาตัวอื่นๆนะ เราไปตามชมกันนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างเนาะ แล้ววันนี้พี่นาก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะ มาฝากมือใหม่หัดเลี้ยงเนาะ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้น บางคนก็อาจจะไม่คิดเหมือนพี่นานะ บางคนก็อาจจะคิดแตกต่างกันออกไปเนาะ ไม่ว่ากันเนาะ แต่สำหรับบ้านสวนฟาร์มแล้วนะ พี่นาทำแบบนี้มานานแล้วนะคะ เอาว่า นกแม่ลูกอ่อนเนี่ย พี่นาห้ามไม่ให้เขากินอาหารชนิดนี้เนาะ จ้ะ เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะ พี่นาเข้ามาแล้วเนาะ ก็ทำการเปลี่ยน เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอาหารอะไรให้เขาไปแล้วนะคะ จะได้ไม่เสียเวลา นี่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  เป็นไงลูก เป็นไง เป็นไงแชมเปี้ยน ดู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 เล่นชิงช้ากันอย่างแล้วนะ มีข้าว มีขนมปังนะ มีน้ำให้นะคะ วันนี้ไอ้ตัวน้อย ไอ้ตัวน้อยก็ร้องนะ ตัวที่เล็กสุดอ่ะ เออ แต่พี่นาก็ยังป้อนมื้อหนึ่งเช้ากับเย็นนะ พี่นาก็เอามาอยู่กับเขาด้วย เดี๋ยวจะเหงา เดี๋ยวจะเหงา นี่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  แหมเล่นชิงช้ากัน เล่นชิงช้ากันสนุกสนานเลยใช่ไหมลูก ดีไหม ดีไหม ชอบไหมลูก ชอบเปล่า อืม กรงกว้างๆไง หนูจะได้บินเนาะ จะได้หัดบินกันเนาะ บินไปบินมา นั่นตัวนั้นตัวนั้นเล็กกว่าเขานะ อันนี้ก็คือเจ้าแชมเปี้ยน ซนมากนะแชมเปี้ยน ดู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  ปีนไปกินน้ำนะ พี่นาให้ขนมปังกับมิลเลตนะคะ อยู่ได้สบายมากเลยนะ เล่นชิงช้า อือหื สนุกมากเลยใช่ไหมลูก พี่นาก็มา ในกรงนกแต่เช้าเลยมาดูลูกนกที่ ที่พี่นาป้อนอาหารเมื่อวานนี้มาดูที่ว่าแม่เขาป้อนอาหารทันไหมนะ เออมาเช้ามาดูแล้วก็เออมีบางตัวก็ยังกระเพาะแฟบๆอยู่ก็ช่วยแม่เขาป้อนไปเรียบร้อยแล้วเนาะ เปลี่ยนข้าวเปลี่ยนอาหารให้แล้วนะคะ เปลี่ยนน้ำนะคะเปลี่ยนน้ำนี่ อันนี้ในนี้ก็ยังมีตัวเมียนะคะตัวเมียกับตัวผู้ก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ ยังไม่ได้แยกออกมาเนาะ เยอะ เยอะนะยังไม่ต้องยังยังไม่เอารังใส่ให้หรอก เดี๋ยวจะวุ่นวายนะคะเล่นชิงช้ากันใหญ่เลย อืม เจ้าขาวเจ้าฟ้านะคะ รักกันดีรักกันดีไหนยายดูที่น้ำมีไหมน้ำโอเค น้ำนะข้าวนะคะ อ่าแต่สำหรับนะพี่นา มันมันมันเป็น แบบฉบับของบ้านสวนฟาร์มเนาะคนอื่นยังไงไม่ทราบอาจจะไม่เหมือนกันนะถ้าอ่า กรงไหนที่เขามีลูกอ่อนนะมีลูกอ่อน พี่นาก็จะไม่ใส่ผักแล้วก็ผลไม้ให้นะคะจะให้แต่ของไอ้พวกขนมปังอะไรพวกนี้นะมิลเลตอะไรพวกนี้อะไรแห้งๆนะอะไรที่เป็นผลไม้พี่นาจะไม่จะไม่ให้เขานะอย่างก็วันนี้พี่นามีข้าวโพดนะพี่นาก็จะไม่ให้นะเพราะว่าอ่าเดี๋ยวเขาไปป้อนลูกเขาก็จะทำให้ท้องเสียได้เนาะเออพี่นาคิดของพี่นาแบบนี้เนาะกันไว้ก่อนนะ ดีกว่าเกิดอะไรขึ้นมาแล้วมาคิดว่าโอ้โหไม่น่าเลยอะไรประมาณนั้นนะคะ นี่ <laughs> อันนี้ก็ขาวก็ฟักอยู่นะคะฟักอยู่ น่าจะมีมีลูกแล้วแหละ อืม อันนี้อ่า เหลืองกับฟ้านะคะลูกก็สองตัวแล้วค่ะสองตัวลูกสองตัวนะลูกไม่ไม่ดกฮะ ลูกน้อยเพราะว่ายังเป็นแม่เด็กๆอยู่นะคะ ยังอายุไม่เยอะนะนี่ อย่างนี้นี่เขียวก็อยู่ข้างในนะเขียวผัวเขียวเมียเขียวนะคะ อย่างนี้ก็เป็นอ่าผัวฟ้าเมียฟ้านะแต่ว่าตัวเมียก็จะเป็นแบบฟ้าเข้มๆเลยนะตัวผู้ก็จะเป็นฟ้าแบบว่าฟ้ายังไงบอกไม่ถูกฟ้าสวยอะฟ้าฟ้าเขียวๆไงบอกไม่ถูก เนี่ย นั่งเฝ้ากันอยู่เนาะจ้ะพี่นาก็เนี่ยอย่างเงี้ยภารกิจของพี่นาเนาะเช้ามาก็เนี่ยค่ะ จัดการนะเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอาหารให้เขานะคะ ถ้าน้ำเมื่อวานตอนเย็นเปลี่ยนแล้วเช้าก็ไม่ต้องก็ได้นะดูแล้วมันสะอาดหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืม ส่วนอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้เนาะเราจะใส่เอ่อ ไบโอนะ ยาไบโอสิบสองนะ สีชมพูเรื่อยๆนะที่ผสมน้ำแล้วนะเราจะใส่หรือไม่ใส่ให้เขาก็แล้วแต่นะแล้วแต่เราเลยพี่นาก็จะไม่ได้ใส่ ทุกวันนะคะ นานๆจะใส่ทีอย่างอย่างอ่ะอย่างอย่างกรงนี้พี่นาก็ใส่ให้นะเพราะว่ามีหลายตัวเนาะ แกกินฉันกินนะหลายๆปากเดี๋ยวพี่นาก็ใส่ให้นะคะ แล้วก็สำหรับอ่าลูกนกนะคะ ลูกนกที่เพิ่งเอามาพี่นาก็อ่าใส่ใส่ให้เขาหน่อยเนาะ เพราะว่าเขาเพิ่งจะเริ่มมาอยู่ข้างนอกเนาะพี่นาก็จะละลายน้ำแบบนี้นะคะเป็นชมพูเรื่อยๆอย่างเงี้ยอย่าไปใส่เยอะแยะนะคะ ไม่ต้องไปใส่เยอะแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนว่าไงลูกแชมเปี้ยนเขาก็ยังน่ารักกับพี่นานะคะเขายังค่อนข้างที่จะเชื่องกับพี่นาอยู่เนาะเพราะแชมเปี้ยนสนิทกันมาก <laughs> จะมาหายายใช่ไหมลูกแชมเปี้ยน ว้ายเห็นก้นเลย เห็นก้นเลยเขาเป็นตัวเมียนะคะ ดูรู้แล้วเป็นตัวเมียแต่พวกนั้นพี่นายังไม่ได้สังเกตเลยใครเป็นผู้ใครเป็นเมียนะยังไม่ได้ดูเลยนะคะ ไอตัวเล็กเดี๋ยวถึงเวลายายจะมาป้อนอาหารนะลูกจะกินกับเขาก็กินนะตัวเล็กนะ อือหือ แชมเปี้ยนแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนจ้ะ พี่นาก็พามาชมเนาะ ว่าพี่นาเอานกย้ายออกมาอยู่อย่างนี้แล้วเขาเป็นยังไงกันบ้างนะ เขาก็ สนุกสนานนะตามภาษาเด็กนะ เล่นชิงช้าโน่นนี่นั่นเนาะ ก็เป็นกรงก็จะกว้างกว่าไอ้กรงน้อยๆที่พี่นาใส่เขาอยู่ในบ้านเนาะ เดี๋ยวตอนก็ตกกลางคืนก็อากาศในนี้ก็ไม่หนาวนะเพราะว่าเอ่อ หน้าต่างก็ไม่ได้ตรงกรงของเขาเนาะไม่ต้องกลัว เดี๋ยวยังไงกลางคืนมาดูอีกรอบหนึ่งนะ จ้ะ พี่นาก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะ อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะสำหรับคนรักนกพี่นาคิดว่าคงไม่เบื่อนะคงดูได้ตลอดนะเรื่องนกเนี่ยเนาะ ได้พบกับพี่นาบ้านสวนฟาร์มใหม่นะคะสวัสดีค่ะ